เฮ้สวัสดีครับพี่ปืนครับสวัสดีครับอ่าพี่ปืนขับ XADV นะครับพี่ปืน
ใช่ครับ
วันนี้เห็นแจ่มมากเลยนะพี่ปืนนะฮะสีแดงนะครับผม สีแดงดำนะทุกคน อ่าพี่ปืนวันนี้แต่งอะไรมาบ้างครับวันนี้แต่งเต็มมากพี่ปืนอ่าแนะนำหน่อยครับผม
ชุด เอ่อ Happy Meal ครับ มาตรฐานก็จะเป็นตัวข้างล่างครับ
อ่า
crash bar ของ
crash bar
เอส อาร์ ซี
เอส อาร์ ซี นะครับทุกคน
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
ตัวนี้เป็น
ก็
crash bar ครึ่งท่อนครับ อันนี้เป็นท่อนล่างอย่างเดียว
แล้วก็จะมี
เป็นเป็นมินิสปอตไลท์ครับ
สปอตไลท์
น่ารัก
เออนี่ครับผมเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะทุกคนนะฮะ
ครับผม
นี่ไฮไลท์เลยครับทุกคนท่อ
ท่อท่อเป็นปลายยาว Akrapovic ครับ
ปลายยาวนะทุกคน
แต่ อันนี้มันเป็นท่อท่อเก่าของของรถรถคันเก่าของผมผมขายไปแล้ว
อ่าเป็น อ่าครับขายกันเก่าไปแล้วแล้วก็เอาท่อตัวเก่ามาแปลงนะแปลงคอท่อนะครับทุกคน
แต่ท่อไว้ ใช่ ใช่ครับคอท่อ
นะครับใส่ นะครับเลย
ช่างต้น บุรีรัมย์เรานี่แหละ
อ่าครับผม
แล้วก็นี่ signature ของเอ่อ XADV เจ็ดห้าศูนย์ต้องมีคือ
ต้องมี
พักเท้ากลางครับ
อ่าเวลา
เป็นพักเท้ากลางเอาไว้ใช่
มีเมื่อยยืนนะครับผมหรือว่าไว้ลุยงาน
เปลี่ยน
adventure เพื่ออะไรเงี้ยครับ
adventure ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนสรีระเวลานั่งขับทางไกลครับ
อ่า
มันจะทำให้แบบ
อ่า
เอ่อเปลี่ยนสรีระมันจะไม่เมื่อย
อ่าใช่ครับทุกคนแล้วก็จะมีนี่ครับตัวท้ายนะครับผม
ครับเป็นท้ายสั้น อันนี้ของ เอ็ม เอ ดี ครับตัวนี้
นี่ครับทุกคน เอ็น เอ ดี นะครับท้ายสั้นใส่ไฟเลี้ยวเดิมนะครับตัวนี้ไม่ต้องตัดสายไฟนะครับผม
ครับผม ใช่
ก็ใช้ไฟเลี้ยวใช้ปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ
ครับผม แล้วก็อันนี้เป็นบังโคลนเอ่อพี่ในกลุ่มเขาแบ่งปันมาครับ ปกติมันจะเป็นพลาสติก แต่อันนี้เอาไปหุ้มคาร์บอนมาเรียบร้อยแล้ว
อ่านี่หุ้มคาร์บอนมานะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับเป็นกันดีดด้านหลังนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ถอดท้ายออกนะครับผมทุกคนนะ
แล้วก็เป็นชิวหน้า ชิวหน้าอันนี้สั่งทำเอาครับ ไม่ได้แบบ ไอ้นี่
อ่าสั่งทำ
ผม ชอบชิวสั้นๆ
ราคาแพงไหม
ไม่แพงครับ ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน
ชิ้นนี้ไม่ถึงพัน
นะสวยนะครับทุกคนนะฮะ ถามว่ากันได้ไหมจริงๆมันก็กันได้ในระดับหนึ่งครับก็จะศูนย์
ก็ลมครับเอาไว้ให้ลมมันตัดลมไปเฉยๆถ้าแต่แต่ถ้าวิ่งทางไกลก็ใช้ชิวเดิมเหมือนกันเหมือนเดิม
นะฮะ ใช่ ทำให้ตัดลมไปนะครับผม ใช้ชื่อเดิมอ่าโอเค
อันนี้ เอามาแบบวิ่งในเมือง
ก็เหมือน
ใช่ครับ
เท่ๆอ่า ส่วนใหญ่ก็จะขี่ในเมืองอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้อันนี้ นี่นำเสนอเลยน่ารัก อันนี้เป็น
<laughs>
กระจกปกติเป็นกระจกปลายแฮนด์ครับ แต่เขามีทำตัว
อ่านี่ครับทุกคน
C ซี เอ็น ซี สองระบบมาเอาไว้แบบใส่ตรงนี้ได้
อ่า นี่ครับผมแต่ตอนนี้กระจกยังไม่ใส่นะครับผม
แต่นี้พอดีกระจกยังไม่ใส่
อันนี้กระจกยังไม่ใส่นะครับผมก็คือชอบประมาณนี้นะครับถ้าจะขี่ยาวๆก็ค่อยใส่เนาะพี่ปืนเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่
นะครับอันนี้
อันนี้ ติด GoPro ได้ด้วยนะเผื่อเผื่อใคร
อ่า
แบบไม่อยากหาหาที่ติดไม่เจอไงที่ติดตรงนี้มันลำบากใช่ไหมเรามีติด
โห นี่ ใช่ใช่
GoPro ตรงนี้ได้
โอเคทุกคนนี่นะครับพี่ปืนสายบันเทิงนะครับลองปืนสายบันเทิงบุรีรัมย์นะครับผม
โอ้
XADV เจ็ดห้าศูนย์ หล่อๆเลยครับพี่ปืนเดี๋ยวผมขอ ดูไฟก่อนเดี๋ยวค่อยฟังเสียงนะครับพี่ปืนนะฮะ
เอาไปดูไฟใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวขอดูไฟพี่ปืนครับ
ไฟนี้จริงๆ จริงๆมันมีไฟแค่สองแบบคือไฟสูงกับไฟต่ำแต่พอดีคนที่เขาขายให้เขาทำเป็นไอ้นี่มาให้ อันนี้เป็นไฟต่ำครับ เป็นสีขาว
อ่า นี่ครับทุกคน
สีขาวปกติครับผมใช่
กลางวันอาจจะไม่เห็นนะเป็น แอล อีดี นะ
ปุ๊บทีเนี้ย อันนี้คือไฟสูง มันจะออกเป็นสีเหลือง
อ่า มันจะออกเหลือกำพันนิดนึงนะครับผม
ใช่ครับ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นนี่ไฟสเต็ป
อ่า สเต็ปนะครับผม
สเต็ปขอทาง
อ่า หล่อๆครับทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงนะครับพี่ปืนท่อไดโวนะครับไอ้ท่ออะคาโปวิกนะครับทุกคน
อันนี้ก็จะ <laughs> นิดนึงนะครับ คิดว่าคิดว่าจะเบาตอนแรก แต่พออันนี้ปุ๊บ
อืมอันนี้เดินเมานะครับทุกคน
เนี่ย ครับเดินเราจะ
อ่าดูพอดูพออันนี้เดินเมานุ่มๆนะครับผม
เวลาเร่ง เวลาเร่ง ขวัญใจตำรวจครับ บอกเลยว่าขวัญใจตำรวจ
ขวัญใจในด่านนะขวัญใจในด่านนี่โอเคครับทุกคน อืมอ่าเดี๋ยวถามพี่ปืนพี่ปืนตอนนี้เปิดร้านดอกไม้นะครับอยู่ในเมืองบุรีรัมย์เนาะพี่ปืนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับร้านดอกไม้สวนเพิ่มทรัพย์ครับ
อ่าฝากร้านนะครับพี่ปืนครับ
ร้านดอกไม้อยู่ตรงสี่แยกตลาดไหนครับรับจัดทุกงานงานตั้งตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลย
อ่าทุกงานเลย
เข้ามาคุยได้ตลอดครับหรือ
ครับ
ดูในเพจร้านสวนเพิ่มทรัพย์เลยก็ได้ครับ
อ่าเจ้าของร้านสวนเพิ่มทรัพย์นี่ครับเจ้าของร้านสวนเพิ่มทรัพย์นะครับผม
ครับ
อ่ามีแฟนนะครับพี่ปืน
<laughs> โสดครับ
อ่าโสดนะครับทุกคนนี่เบาะเบาะท้ายยังว่างนะครับทุกคนนะครับผมก็จริงๆก็รีวิว
โสดหลายปีแล้ว
XADV ไปหลายรอบแล้วครับวันนี้ผมพามาดูตัวแต่งนะครับที่ของพี่ปืนนะครับผมก็ท่านใดที่สนใจดอกไม้ก็ติดต่อพี่ปืนได้เลย
แต่งเยอะมาก อันนี้
นะฮะ
ชุดแรก
ชุดแรกยังไม่ครบนะครับผม
ใช่ ยังยังเหลือเยอะอยู่ครับยังรออะไรอยู่
รออะไรนะครับผมอ่า เดี๋ยวถ้าแต่งครบเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกรอบหนึ่งว่าจะแจ่มแค่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ปืนมากครับพี่ปืนขอบคุณมากนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคครับผมสวัสดีครับ